เอามาพี่น้องผม บ่เว้าหลายยายห่าง ตามสไตล์ของช่องบ่าวมี ซอยจุ๊กับตาแดง ซี้นใหม่ๆ เป็นงัวน้อย 100% เนาะครับเนาะ นี่ ได้สันในมาพี่น้อง ได้ขา ได้สันใน ได้ตับ แล้วก็ได้เนื้อสันนอก กินกับผัก ผักเต็มมื้อนี้ บ่ต้องห่วง มีคู่ผักพี่น้อง อันนี้แจ่วบ่ครับ
แจ่ว
แจ่ว ครับ เฮานี่เด้อยายแดง ปรุงแจ่วก่อนเป็นหยัง
แจ่วก่อนนี่
เอา นี่ เอานี่ พี่น้องผม น้องพร แล้วก็ของแท้ เพี้ยงัวของแท้ ต้มเรียบร้อย เอา อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนายเด้อพี่น้องเด้อ กินซี้นก็ได้ กินได้บ่ตีพี่น้องผม ยายแดงปรุงแจ่วก่อนเนาะ สดๆ เนื้อฆ่ามาใหม่ๆ มื้อเช้าไปเอาคาเขียงเลยพี่น้อง กินบ่เบิดเกิน น้องปอยมากินเอาพี่น้องผม
นี่ใส่บ่ปอยเปียก
กินบ่เบิดก็เอาน้องปอยมากินเอา พี่น้องผม ใส่นี่เข้าไป ของแท้มันต้องเหนียวตืดๆ แนวนี้ โอ้ เอาสุดยอดพี่น้องผม เป็นเพี้ยงัวแท้ๆ ละ เดี๋ยวตาแดงจัดให้ แจ่วยโสพี่น้อง เหลือหยังบ่ทันใส่ครับ น้ำปลากับบีบ่
น้ำปลากับบี
น้ำปลากับบี ปู้น เบิ่งความเข้มข้น อันนี้ใส่เพี้ยงัวลงไปเนาะครับเนาะ มันยังเขียวอยู่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาจัดแจงใส่น้ำปลาตัวนี้ แล้วก็น้องพรลงไป สุดท่อนตัวพี่น้อง กับใบบักกอก กับบักถั่ว ผักอีเลิศ ใบชะพลูเฮา ใบบักกอก บักถั่ว ต้นหอมพี่น้อง สิบ่ได้คุยเอาพุ่นบ่นี่แดง มันมีแต่แนวข้นๆ เนาะ แล้วความเข้มข้นของมัน เอาบีใส่เป็นหยังครับ เข้มเด้บี บีเข้มแล้วเด้ คันใส่น้ำปลาเข้มหนักกว่าเก่าเด้ ตัวนี้เพิ่นสิปรุงสำเร็จแล้ว ตัวนี้ ใส่มันก็ตื่มกันไปอีก ก็กลายเป็นเข้ม ได้ความเข้มข้นของแจ่วแล้ว นี่ล่ะแจ่วลอกสูตรบ่าวเฒ่ามาอย่างดี ขออนุญาตเอ่ยดู <laughs> เห็นบ่าวเฒ่ากินแจ่วลาวสิสไตล์นี่พี่น้อง พอมาเฮ็ดมันก็แซ่บอีหลี มันติด คือรสสัมผัสของมันนี่มันติดซี้นติดตับ ติดไส้ออกมาเลยพี่น้อง เบิ่งซอย อันนี้เป็นสัน เพิ่นว่าสันในว่าซั่น บ่าวเอ็ดว่าสันใน ฆ่าใหม่ๆ เดี๋ยวเฮาต้องลองละ มันสิพลอยสินุ่มลิ้นแบบละลายในปาก คือจั่งบ่าวเอ็ดว่าบ่ เฮาบ่ฮู้ เดี๋ยวก็ฮู้กันพี่น้อง ให้ตาแดงจัดการซะก่อน คันจกข้าวกินก่อน เดี๋ยวลาวตีมือเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นมี EP ใส่เบ็ดพร้อม เดี๋ยวได้ลุ้นม่วนแน่นอน เบ็ดเปิดซิงของตาแดง ยักษ์บ่คือหมู่ คันบ่คือหมู่ ดวงเบ็ดบ่คือหมู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันสิได้ผลบ่ได้ผลเนาะครับเนาะ FC ที่ขอมา บ่ต้องห่วง บ่าวมีจัดให้แน่นอนใส่เบ็ด เหลือแต่ไปต้มกินอยู่ท่งนั่นล่ะ มันกะจักตาแดงสิว่างไปนำเฮาบ่ว่างกะถ้าเบิ่งกัน งาม ซี้นมีเช้านี่ล่ะที่บ่าวมีรู้สึกได้เลยว่า งัวน้อยก็น้อยอีหลีแม่พี่น้อง บ่แม่นน้อยแบบว่า เป็นงัว งัวบอกว่าน้อย แต่ว่าบ่น้อยนั่นบ่แม่น อันนี้คืองัวน้อยแท้ๆ พี่น้อง ผักมาเป็นสวน แดงฉ่ำเลยเลือด ของแท้เลยบ่าวเอ็ดว่าความเข้มข้น เอาไว้ถ้าใส่ขั่วบ่น้อยแดง คันสิถิ่มก็เสียดาย คันของแท้ ขั่วใส่ตัวนี้นำ สองอย่าง ซี้นดีๆ คันไปขั่วก็ขั่วเอาพอสลดนี่ คันขั่วสุกก็บ่แซ่บอีก อ่ะ ตับเหลี่ยมมากๆ พี่น้อง ซอยจุ๊ก็มีความเป็นโคโลเคเลจักหน่อยเนาะครับเนาะ คันซอยจุ๊ก็ต้องมีความเป็นโคโลเคเลจักหน่อย เอาก่อนแม่นบ่ครับ ใส่นี่เลยแม่นบ่ จัดไป
ตั้งนี่โลด
เปิดท่วงเขาให้เราเลย มันกินง่ายเนาะครับเนาะจุ คือมันสิบ่มีพิธีรีตองหลาย ประธานน่ะ เฮาตั้งนี่โลดแม่นหยัง นี่ ตั้งเขียงเลยพี่น้อง เอาใหญ่แดง จวดจาดบาดคำจัดไป ขาดพ่ออีหยัง หาใส่ นี่ผัก
ใส่เพิ่น
กินคาเขียงแบบนี้เขาจะว่าคาเขียงของแท้ 100% เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้อีแดงกินโชว์แซ่บๆ มื้อนี้ ขออนุญาตตั้งตัวนี้ไว้ สปอนเซอร์บ่เข้าก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าเข้าก็ดีใจอยู่เด้อน้องพรเด้อ ข่อยเป็น FC บีเจ้ามาตั้งโดนแล้ว คำแรกพี่น้องผม เอาคุณนำชัยมากินนำไก่เวฬุวนารักษ์ คุณนำชัยเวฬุวนา บ้านโคกกลางของเฮา ตาแดงก็มี FC ดิพี่น้อง สมาชิกเพิ่นถามหาดีคือหยัง อดบ่ได้ คันเข้าคันฮ้อนแนวนี้พุ้นนะ ควน ควนทวนทวนอยู่พี่น้อง มันนุ่มอีหลีบ่ล่ะเนี่ย เพิ่นคือว่าสันในมันนุ่ม ติดคำเข้า ติดคำเข้าเปียะๆ เลยพี่น้องผม ติดคำเข้าเปียะๆ เลย มาจี จุ โอ้โห สุดจัด สุดจัด โคตรหอมอ่ะ เด็ด ถ้าเบิ่งเลือดแท้ เบิ่งง่ายๆ เนี่ย เบิ่งสีสันแล้วก็เบิ่งความเข้มข้นของเลือดแล้ว มันผสมบ่ผสมพี่น้อง อันนี้ของแท้ บ่าวเอ็ดจัดให้ ติดคำเข้าตุ้ยๆ บ่เนี่ยแดง มันสด ครับ ม้วนใหญ่ๆ โลดครับผม ไป เขาอยู่แนวนี้ ยอดบักกอกพี่น้อง ม้วนเข้าไปครับผม อีพีใส่เบ็ด ถ้าบ่โดนพี่น้อง ยายแดงเฮ็ดเบ็ดแล้ว ยักเบ็ดแล้ว คันใหม่ เบ็ดใหม่ สายใหม่ เหยื่อใหม่ บ่าวมีจัดให้ สุดยอดแน่นอน หอม ตับงัวน้อย หวานจ้วย เด็ด กินเป็นตาแซ่บพี่น้อง ยายแดง มันต้องจังซี่พี่น้อง กินจุเนาะครับเนาะ เพราะแซ่บด้วยพี่น้องผม ต้องกินให้แซ่บให้นัวครับ ของดีๆ ตอนใหญ่ๆ เปิดเสือ จัดไป สัมผัสได้ถึงความสดพี่น้อง สัมผัสได้ถึงความสดของเนื้อแบบ ดึกกับยอดบักกอกบาด ว้าว ว้าว โคตรเด็ดอะ อันนี้มองเรียงมันก็อย่างคานบ่ นี่มันก็ว่าสันอยู่เดียว เดี๋ยวยังซอยไปเรื่อยๆ พี่น้อง ความสดของมันนี่เต็มร้อย เอฟซีท่านใดที่ติดตามตาแดงมา ฝากตาแดงไว้ในอกอกใจเลยนะพี่น้องเด้อ ต่อไปก็สิเป็นคลิปใส่เบ็ดนั่นล่ะ เพราะว่าตาแดงเป็นคนดูแลทางนาทางใด ฮู้จักทุกซอกทุกมุมของนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอาเบ็ดให้ตาแดงไปไต่ ลาวมักเหยี่ยฮวกก็สิหาฮวกให้ ลาวมักเหยี่ยหมูก็สิหาหมูให้ มักเหยี่ยขี้กระเดียนก็สิหาขี้กระเดียนให้ แต่ว่าให้ตาแดงจัดการให้เบิ่งพี่น้องผม นี่ครับแจ่วคุย แม่นอีหลี โอ้ ติดคำเข้าไปเบิดเลยพี่น้อง ตับ แล้วก็สัน คุยแจ่ว เห็นสวรรค์ลำไรลำไรพี่น้อง เท็กเจอร์ของสันในแล้วก็ตับ สุดยอดครับผม น้องปอยต้องขออภัย น้องปอยเมื่อคืนไปถ่ายละครครับ ไปถ่ายละครสั้น เพิ่นเป็นนางเอกละครเราที่คู่มื้อนี่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆ เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่ง อีสานบ้านไคนุ้ย บ่อยู่ น้องปอยนอนบ่ทันตื่น ถ่ายละครเดิกโพด เดี๋ยวจัดให้ <laughs> ยิ้มแล้ว คำตุ้ยๆ ใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ยังพ่อคนนี้ เดี๋ยวอิ่มแล้ว <laughs> บ่าวมีพอจะอิ่ม ต่อพี่น้องผม มา อีกคำสองคำเนี่ย มีตากล้องได้ให้ กินแซ่บซุมื้อพี่น้องผมนะ คำสุดท้ายเอาเบิดนี่ล่ะ ตับ
ไปต่ออีกอยู่บ่
ใช่ป่ะครับ
ไปต่ออีกอยู่บ่
ก็ทั่วครับ ไว้นี่ละ ไว้มากิน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามพี่น้องผม เจอกันคลิปหน้า บ่าวมีน้องปอยตาแดง หรือว่าอีสานบ้านข่อยนี่ หรือว่าทีมงานพวกโกมิดบ้าโพไซเกจอย ผู้กองอี คำสุดท้ายอำลาพาจากพี่น้องไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ